สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้นะคะกลับมาพบกับครูเอิร์นในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเนื้อหาบทที่ หก เรื่องเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ และในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มบทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างการบวกและการลบเศษส่วนนะคะ เรามารู้จักกันก่อนว่าวิธีการที่จะบวกและลบเศษส่วน เรามีวิธีการทำอย่างไร การบวกหรือการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อน เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราจึงนำตัวเศษมาบวกกันหรือลบกันค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างพร้อมๆกับครูนะคะ เพื่อเราจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้น ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลบวกของเศษสี่ส่วนห้าบวกเศษเก้าส่วนสิบ วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่โจทย์ โจทย์ที่ครูกำหนดให้จะเป็นเศษส่วนสองจำนวนบวกกันอยู่ ให้เราสังเกตที่ตัวส่วนว่าตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้มันเป็นอย่างไรกัน มันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน อ่ะ เราก็ลองมาดู ส่วนของจำนวนที่หนึ่งก็คือ ห้า และส่วนของจำนวนที่สองก็คือ สิบ ห้า กับ สิบ ก็ไม่เท่ากัน เมื่อตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันซะก่อน อ่ะ เราลองมาดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำ เริ่มต้นวิธีทำให้เราเขียนโจทย์ที่กำหนดให้ลงไปก่อนเลย เราก็เขียนเศษสี่ส่วนห้าบวกเศษเก้าส่วนสิบ แล้วก็เขียนเท่ากับ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราเปลี่ยนเศษส่วนที่ไม่เท่ากันเนี้ยให้เท่ากันซะก่อน ก็จะเห็นว่ามีส่วนห้ากับส่วนสิบใช่ไหมคะ ให้เรายึดส่วนที่มากกว่าเป็นหลักแล้วก็ยึดส่วนสิบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนส่วนห้าให้กลายเป็นส่วนสิบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเศษสี่ส่วนห้า เราก็เขียนเศษสี่ส่วนห้า เราจะต้องเปลี่ยนให้ส่วนจากห้ากลายเป็นสิบ เราต้องทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เราต้องหาจำนวนนับหนึ่งจำนวนที่มาคูณกับห้าแล้วได้คำตอบเท่ากับสิบจำนวนนับนั้นคืออะไรคะ จำนวนนับนั้นก็คือ สอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน อ่า เราก็ปิดวงเล็บไว้ และต่อไปเราก็เขียนเครื่องหมายบวกไว้เหมือนเดิม และเขียนเศษ เก้า ส่วน สิบ ไว้เหมือนเดิม เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรกับจำนวนนั้นเลย บรรทัดต่อไปให้เราคำนวณในวงเล็บ ก็คือนำเศษคูณเศษ นำส่วนคูณส่วน จะได้ สี่คูณสอง เท่ากับ แปด และ ห้าคูณสอง เท่ากับ สิบ ก็จะได้เศษ แปด ส่วน สิบ แล้วก็เขียนเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม เศษ เก้า ส่วน สิบ ก็เอามาไว้เหมือนเดิม เพราะว่าเรายังไม่ได้ดำเนินการอะไรกับมันเลย อ่า จะเห็นได้ว่าส่วนเป็นอย่างไรกันแล้วคะ อันนี้ก็เป็นส่วน สิบ อันนี้ก็ส่วน สิบ ส่วนเท่ากันแล้ว เมื่อส่วนเท่ากัน ให้เรานำตัวเศษมาบวกกัน เราก็นำตัวเศษ ตัวเศษในที่นี้คืออะไรบ้าง ตัวเศษในที่นี้ก็คือ แปด และ เก้า เราก็นำ แปด บวก เก้า จะเห็นได้ว่าส่วนมันเป็น สิบ เหมือนกันแล้ว ให้เราเขียนรวบมาเป็นตัวเดียวแบบนี้เลย จากนั้นก็ทำการบวก แปด บวก เก้า ได้เท่าไหร่คะนักเรียน แปด บวก เก้า เท่ากับ สิบเจ็ด จะได้เศษ สิบเจ็ด ส่วนด้วย สิบ อ่า นักเรียนลองสังเกตคำตอบกับครูนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำตอบที่ครูได้คือเศษ สิบเจ็ด ส่วน สิบ ซึ่ง สิบเจ็ด เนี้ยเป็นตัวเศษและ สิบ เป็นตัวส่วน จะเห็นได้ว่ามีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ครูเคยสอนไปแล้วว่าเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราเรียกเศษส่วนนี้ว่าอะไรคะ ใช่แล้วมันคือเศษเกินนั่นเอง ให้นักเรียนจำไว้นะคะ ว่าถ้าคำตอบที่นักเรียนได้ยังอยู่ในรูปเศษเกินอยู่ ให้นักเรียนเปลี่ยนคำตอบนั้น ให้อยู่ในรูปของจำนวนคะ ซึ่งครูก็เคยสอนไปแล้วว่าการเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคะ เรามีวิธีการทำอย่างไร ยังจำกันได้ไหมคะ อ่า เราลองมาดูกัน เศษ สิบเจ็ด ส่วน สิบ นักเรียนอาจจะทดที่กระดาษก็ได้นะคะ จะทำให้เป็นจำนวนคะ ให้เรานำ สิบเจ็ด หารด้วย สิบ อ่า เราก็ตั้ง สิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง สิบ เป็นตัวหาร สิบ หาร สิบเจ็ด ให้เรามองว่า สิบ คูณอะไรแล้วได้ สิบเจ็ด ก็จะได้ สิบ หนึ่ง สิบ นำ สิบเจ็ด ลบ สิบ ก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะนักเรียน จะเหลือเศษ เจ็ด อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ก็ให้เรานำคำตอบตรงนี้นะคะ ไปเปลี่ยนให้เศษเกินตรงนี้อยู่ในรูปจำนวนคะซะ ก็จะเท่ากับ จำนวนนับของจำนวนคะก็จะมาจาก มาจากผลหารตรงนี้ก็คือจะเป็นจำนวนนับของจำนวนคะ และเศษของจำนวนคะก็จะมาจากเศษที่ได้จากการหาร และส่วนของจำนวนคะก็จะมาจากส่วนของเศษส่วนเดิมนั่นเอง อ่า ต่อมาเราก็มาเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคะซะ จำนวนนับของจำนวนคะก็คือ หนึ่ง เศษคือ เจ็ด และส่วนก็คือ สิบ ดังนั้นเราจะได้คำตอบของเศษสี่ส่วนห้าบวกเศษเก้าส่วนสิบ ก็คือ หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบ นั่นเอง มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นการหาผลบวกเหมือนเดิม แต่เขาบอกว่าให้หาผลบวกของเศษสองส่วนเก้าบวกหนึ่ง จะเห็นได้ว่า โจทย์ข้อนี้ไม่ใช่เศษส่วนบวกกับเศษส่วน แต่เป็นเศษส่วนบวกกับจำนวนนับ แต่ครูเคยบอกว่าจำนวนนับทุกจำนวนสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ใช่ไหมคะ ยังจำได้หรือเปล่าอ่า เราลองมาดูวิธีทำข้อนี้กัน วิธีทำ เราลอกโจทย์ไปเหมือนเดิมค่ะ เศษสองส่วนเก้าบวกหนึ่งเท่ากับ ตอนนี้สิ่งที่เรารู้ก็คือเศษสองส่วนเก้าเป็นเศษส่วนแล้วเขียนไว้เหมือนเดิม และการดำเนินการข้อนี้ก็คือการบวกก็เขียนไว้เหมือนเดิม สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนหนึ่งตรงนี้ให้กลายเป็นเศษส่วน ซึ่งจำนวนนับทุกจำนวนจะมีส่วนเป็นอะไรคะ จะมีส่วนเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนหนึ่งที่เป็นจำนวนนับให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง อ่า จากนั้นเราก็จะได้เป็นเศษส่วนเหมือนกันทั้งสองจำนวนแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยก็คือให้ดูจากส่วนก่อนว่าส่วนเท่ากันหรือยัง ถ้าส่วนมันยังไม่เท่ากันเราก็ทำให้ส่วนเท่ากัน เราก็มาดูอันนี้เป็นส่วนเก้า อันนี้ส่วนหนึ่งยังไม่เท่ากัน ให้เรายึดส่วนที่มากกว่าเป็นหลักและเปลี่ยนส่วนที่น้อยกว่าให้เป็นส่วนที่มากกว่าซะ เราก็ยึดเศษสองส่วนเก้าไว้เหมือนเดิม บวกไว้เหมือนเดิม สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง เราต้องหาจำนวนนับมาทำยังไงกับหนึ่งคะ ถึงจะมีคำตอบเท่ากับเก้า เราต้องหาจำนวนนับมาคูณกับหนึ่งที่มีค่าเท่ากับเก้า จำนวนนับนั้นคืออะไรคะ จำนวนนับนั้นก็คือเก้านั่นเอง เมื่อนำเก้ามาก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้แบบนี้ บรรทัดต่อไปเราก็เขียนเศษสองส่วนเก้าไว้เหมือนเดิม เครื่องหมายบวกเหมือนเดิม และทำการคำนวณในวงเล็บ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน หนึ่งคูณเก้าเท่ากับ เก้า หนึ่งคูณเก้าเท่ากับ เก้า เมื่อส่วนเหมือนกันแล้วก็ให้เรานำเศษมาบวกกันก็จะได้สองบวกเก้า ส่วนเป็นเก้าเหมือนกันก็ควบมาเขียนอันเดียวก็จะเป็นสองบวกเก้าส่วนด้วยเก้า สองบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะ สองบวกเก้าเท่ากับ เท่ากับสิบเอ็ด ก็จะได้สิบเอ็ดส่วนเก้า เศษสิบเอ็ดส่วนเก้านี้ เป็นอะไรคะ เป็นเศษส่วนแบบไหน เศษส่วนแท้ เศษเกิน หรือจำนวนคะ มีเศษมากกว่าส่วนก็คือเศษเกิน ถ้าเป็นเศษเกินแล้ว จะเป็นคำตอบได้หรือยังคะ ยังไม่ได้ ถ้าเป็นเศษเกินเราต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ ใช่แล้ว เราต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนค้าซะก่อน เราก็ไปเปลี่ยน ไปทดเอาก็ได้ โดยการนำตัวเศษเป็นตัวตั้งก็คือ สิบเอ็ด ตัวส่วนเป็นตัวหารก็คือ เก้า เก้าหาร สิบเอ็ด ให้เรามองว่า เก้าคูณอะไรแล้วได้เท่ากับ สิบเอ็ด คะ เก้าคูณ หนึ่ง แล้วก็นำ สิบเอ็ด ไปลบกับ เก้า จะเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ สอง เราก็นำคำตอบตรงนี้ไปเขียนในรูปของจำนวนคะ ก็จะเท่ากับ จำนวนนับของจำนวนคะก็มาจาก ผลหารก็คือ หนึ่ง เศษของจำนวนคะก็มาจากเศษที่ได้จากการหารก็คือ สอง และส่วนก็คือส่วนเหมือนเดิม เราก็จะได้ว่าเศษสองส่วนเก้าบวกหนึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เศษสองส่วนเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามนี้จะเป็นการหาผลลบ แต่ว่าเป็นการหาผลลบของเศษส่วนกับเศษส่วน วิธีทำ เราก็เขียนโจทย์ลงไปเหมือนเดิมเลย เหมือนการบวกเลย เศษสิบสองส่วนสิบหกลบเศษห้าส่วนแปด วิธีทำก็คือให้เราดูตัวส่วนเหมือนกับการบวกเลย ทำให้ส่วนเท่ากันก่อน อันนี้ก็คือให้เรายึด สิบหก เป็นหลัก โดยการเปลี่ยนส่วนแปดให้กลายเป็นส่วน สิบหก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเอาไว้เหมือนเดิมก็คือตัวหน้า ก็คือเศษ สิบสอง ส่วน สิบหก เครื่องหมายดำเนินการก็คือการลบเขียนไว้เหมือนเดิม ตัวที่เราต้องเปลี่ยนก็คือเศษห้าส่วนแปด จะต้องทำให้ส่วนแปดกลายเป็นส่วนสิบหก เราต้องทำอย่างไรคะ เราต้องนำจำนวนมาคูณกับแปดที่มีค่าเท่ากับสิบหก จำนวนนั้นคืออะไร จำนวนนั้นก็คือสองนั่นเอง เราก็ต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ แล้วก็ปิดวงเล็บบรรทัดต่อไปเราก็เขียนเศษสิบสองส่วนสิบหกเหมือนเดิม เครื่องหมายลบเหมือนเดิม และคำนวณตัวข้างหลัง เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน ห้าคูณสองเท่ากับ สิบ แปดคูณสองเท่ากับ สิบหก เราก็จะได้ส่วนคือ สิบหก เหมือนกันแล้ว เมื่อส่วนเหมือนกัน เราก็นำตัวเศษมาลบกัน จะได้ สิบสอง ลบ สิบ ส่วนด้วย สิบหก สิบสอง ลบ สิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ สิบสอง ลบ สิบ เท่ากับ สอง และเขียนส่วน สิบหก ไว้เหมือนเดิม ลองสังเกตข้อนี้ ข้อนี้คำตอบที่ได้ เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกินหรือจำนวนคะ ข้อนี้จะมีเศษน้อยกว่าส่วน ก็คือเศษส่วนแท้ ถ้าคำตอบที่ได้เป็นเศษส่วนแท้ ให้เรามองว่าแล้วเศษส่วนแท้ที่ได้นั้นน่ะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังจำเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมคะ เศษส่วนอย่างต่ำก็คือ เศษส่วนที่มันไม่สามารถมีตัวอะไรนอกจากหนึ่งและตัวมันเองอะที่นำมาหารลงตัว จะเห็นได้ว่าข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ ยังไม่เป็น เพราะยังมีจำนวนที่นำมาหารทั้งสองและสิบหกได้ จำนวนนั้นคืออะไรคะ จำนวนนั้นก็คือสอง เราก็ต้องนำสองมาหารทั้งเศษและส่วน เราจะได้ว่า สองหารด้วยสองจะเท่ากับ หนึ่ง และสิบหกหารด้วยสองจะมีค่าเท่ากับ แปด เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนแปด ซึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เราก็ตอบได้เลยต่อไปตัวอย่างที่สี่ เขาให้หาผลลบของสองลบเศษห้าส่วนแปด วิธีทำ ก็ลอกโจทย์ลงมาเหมือนเดิม สองลบเศษห้าส่วนแปด วิธีการทำนะคะ ก็เหมือนกับการบวก เมื่อโจทย์เป็นจำนวนนับ ก็ให้เราเปลี่ยนจากจำนวนนับนั้นน่ะกลายเป็นเศษส่วนก่อน โดยเปลี่ยนสองที่เป็นจำนวนนับเนี่ยให้กลายเป็นเศษส่วน ซึ่งจำนวนนับทุกจำนวนก็จะมีส่วนอยู่แล้วก็คือ ส่วนหนึ่ง เราก็เขียนแบบนี้ลงไปก็คือ สอง ส่วนหนึ่ง เขียนเครื่องหมายลบเหมือนเดิม เขียนเศษส่วนก็คือเศษห้าส่วนแปดไว้เหมือนเดิม เมื่อเราได้เศษส่วนเหมือนกันแล้ว ให้เราดูตัวส่วนว่าเท่ากันหรือยัง ส่วนหนึ่งกับส่วนแปดยังไม่เท่ากัน เราก็ไปทำให้มันเท่ากันซะ โดยการยึดส่วนที่มากกว่าเป็นหลักก็คือยึดแปดเป็นหลัก เราก็จะต้องเปลี่ยนหนึ่งให้เท่ากับแปด วิธีทำก็คือ เขียนสองส่วนหนึ่งไว้แล้วก็หาจำนวนนับที่มาคูณกับหนึ่งแล้วได้เท่ากับแปด จำนวนนับนั้นคืออะไรคะ จำนวนนับนั้นก็คือแปด เราก็ต้องนำแปดมาคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ และเขียนเครื่องหมายลบเหมือนเดิม เศษห้าส่วนแปดเหมือนเดิม ต่อไป ให้เราคำนวณ นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน สองคูณแปดเท่ากับ สิบหก หนึ่งคูณแปดเท่ากับ แปด เขียนเครื่องหมายลบเหมือนเดิม เศษห้าส่วนแปดไว้เหมือนเดิม อ่า ต่อมาเราก็จะได้ส่วนเป็นแปดเท่ากันแล้ว เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว ให้เรานำตัวเศษมาลบกันเหมือนเดิม เราก็นำสิบหกลบห้าและเขียนส่วนรวบเหมือนกันก็คือแปด สิบหกลบห้าได้เท่าไหร่คะ สิบหกลบห้าได้เท่ากับสิบเอ็ด ส่วนด้วยแปด เศษสิบเอ็ดส่วนแปด เป็นเศษส่วนแท้ เศษเกินหรือจำนวนคละคะ มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็คือเศษเกินนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ โดยการเอาตัวเศษมาเป็นตัวตั้ง เอาตัวส่วนมาเป็นตัวหาร แปด หาร สิบเอ็ด ให้มองว่า แปด คูณอะไรแล้วได้ สิบเอ็ด ก็จะได้ แปด หนึ่ง แปด นำ สิบเอ็ด ลบ แปด เหลือเศษ เหลือเศษ สาม เราก็นำคำตอบตรงนี้นะคะ มาเขียนอยู่ในรูปจำนวนคละ โดยจำนวนนับของจำนวนคละจะมาจากผลหาร ผลหารตรงนี้ก็คือ หนึ่ง และเศษของจำนวนคละก็คือ สาม ก็มาจากเศษตัวนี้ ส่วนเหมือนเดิมก็คือส่วน แปด ก็คือตรงนี้ เราก็จะได้ว่า สอง ลบเศษห้าส่วนแปด ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เศษสามส่วนแปด นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ ตัวอย่างที่ครูกำหนดให้ทั้งสี่ตัวอย่าง ครูกำหนดตัวอย่างให้ก็คือมีทั้งเศษส่วนบวกเศษส่วน เศษส่วนลบเศษส่วน จำนวนนับบวกเศษส่วน และจำนวนนับลบเศษส่วนเลยนะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการบวกการลบเศษส่วน จะมีทั้งหมด หก ข้อ ซึ่งให้นักเรียนนะคะ แสดงวิธีหาผลบวกและผลลบ โดยวิธีการทำนะคะ จะให้นักเรียนทำคล้ายๆกับที่ครูกำหนดให้เลยก็ได้ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักมาสอบถามครู ได้ทั้งในไลน์ส่วนตัวและไลน์กลุ่มเลยนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ ครูขอจบการสอนไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ